สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิรนันท์สิงห์ยังนะคะ ครูโรงเรียนบ้านดู รับผิดชอบสอนเด็กพิเศษเรียนรวมนะคะ เด็กชายพิทักษ์แฝงนนทอง ชื่อเล่นกาฟิลนะคะ วันนี้กาฟิลจะมาอัดคลิปกาฟิลจะร้องเพลงโรงเรียนคุณธรรม ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกาฟิลพร้อม
พอ
กาฟิลพร้อม
พอ
สามสี่
สะอะ ระเบียบ สุภาพ อาลา มาหิ สะอะระเบียบสุภาพอาลามาหิ สอง สามสองสองหนึ่งเที่ยว
โอเคค่ะ เอาพี่ๆพาน้องขึ้นเลยนะคะ Help
Help
build good people for Thai country.
people คำว่าคุณธรรม คำนี้มีความหมายยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ
ของคนที่ยึดมั่นในความดี
เกิดจากความคิด
และการกระทำตลอดชีวิต ทุกคนมีศักดิ์ศรี ไม่ว่าจะยากดีมีจน คำว่าคุณธรรม
สร้างสรรค์ผู้นำที่
ยิ่งใหญ่
ความซื่อสัตย์มีวินัย
ปลุกใจให้มีความกล้าหาญ
คิดดีทำดี เพื่อ
ตนให้พอประมาณ
ในที่
สุดใจนั้น รวมกันเรียกว่าคุณธรรม โรงเรียนคุณ
ธรรม นำทางให้เยาว
ชน หากเราทุกคน มารวมพลังมุ่งสู่จุดหมาย ร่วมกันสร้างความดี ให้อยู่ในจิตใจ ร่วมสร้างสรรค์ประเทศไทย
ให้ยิ่งใหญ่อย่างมีคุณธรรม
รักกันเอาไว้ เอาหัวใจของเรารวมเป็นหนึ่ง เราจะไปให้ถึง ถ้ามีสัตมาเราจะร่วมฝ่าฟัน
ไม่ไกลเกินฝัน ไม่ไกลความจริงที่เราต้องการ โรงเรียนคุณธรรม สร้างขวัญให้เมืองไทยงดงาม
โรงเรียนคุณธรรม สร้างสรรค์ให้บ้านดูงดงาม เก่งมากกาฟิลปรบมือตัวเอง ยิ้มเยี่ยม เออ